คุณชวลิตอินดี้บอกว่ากลัวก็อย่ามาเป็นสื่อเลยต้องบอกตามตรงนะคะคุณผู้ชมว่ามันเป็นข้อกฎหมายนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราถูกดำเนินคดีเนี่ยเราถูกดำเนินคดีจริงนะคะดังนั้นในเมื่อเขาไม่ให้ทำอะไรเราก็จะไม่ทำนะคะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นรถของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะตอนนี้มีทางญาตินะคะโปรยเหรียญออกมาเพื่อที่เป็นความเชื่อก็คือเป็นการเปิดกระจกออกมาเพื่อโปรยเหรียญในการขอที่ขอทางนะคะเป็นความเชื่อนะคะ โอเคคุณผู้ชมญาติเนี่ยคือเขาอยู่บนรถนะคุณผู้ชมญาติอยู่บนรถนะคะ ทนายเหรอ เชิญเลยค่ะพี่
เดี๋ยวคุยกับพี่ทนายก็ได้
ใจเย็นๆใจเย็น ปล่อยเขาไม่ให้ก็ไม่เอาเขาไม่ให้ก็ไม่เอาค่ะปล่อยค่ะเขาไม่ให้ก็ไม่เอาค่ะใจเย็นๆค่ะพวกเรา
ดูบดี
ใจเย็นๆนะคะเขาตกใจเขาตกใจกลัวแล้วเมื่อกี้กรูกันเข้าไปอ่ะ ฟังนะกูเป็นกลัวเขาก็กลัวค่ะกรูกันเข้าไปขนาดนี้
สุดยอดมากที่กล้าตะโกนออกมาดีดีดี
คุณผู้ชมก็ต้องเข้าใจญาตินะคะเป็นญาติผู้สูญเสียนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่นะคุณผู้ชมถือว่าเป็นผู้สูญเสียเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากให้สัมภาษณ์เราก็ไม่เข้าไปนะคะ คือคนที่จะให้ข้อมูลกับเราได้ก็คือทนายนั่นแหละคุณผู้ชมแต่ก็ต้องมารอดูว่าทนายจะให้ข้อมูลกับเราไหมนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เดินออกมาพร้อมรถเนี่ยเป็นญาตินะคะคุณผู้ชมเป็นญาติของอดีตผู้กำกับโจ้เนาะคือแต่ละคนก็แน่นอนแหละค่ะว่าไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนนะคะ ส่วนรถนะคะคุณผู้ชมที่นำร่างของผู้กำกับโจ้ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะจะมีการนำร่างไปทำการชันสูตรพลิกศพกันต่อที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ค่ะเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลที่ญาติประสงค์ที่จะส่งไปนะคะ สำหรับรายละเอียดการชันสูตรนะคะคุณผู้ชมก็คงจะต้องรอหลังจากนี้ ระยะเวลาเท่าไหร่เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรออีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวจะสอบถามมาให้ว่า ระยะเวลาการชันสูตรพลิกศพเนี่ยจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่แต่ว่าตามปกติแล้วนะคะก็อาจจะใช้ระยะเวลาพักหนึ่งแหละค่ะ ขั้นต่ำก็ประมาณสัก2-3 วันนะอย่างถ้ารีบๆเลยเนี่ย2-3 วันนะคะ ทนายก็ยังมีทนายแล้วก็มีครอบครัวบางส่วนค่ะที่ยังคงอยู่ในเรือนจำนะคะเนื่องจากว่ามีการจัดการเรื่องเอกสารกันอยู่แต่ว่าร่างตอนนี้ออกไปแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็มีญาติคนหนึ่งนะคุณผู้ชมที่ใส่เสื้อสีขาวเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวค่ะเดินตามหลังรถมูลนิธิมาพร้อมกับธูปในมือหนึ่งดอกนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็เดินเอาธูปนั้นไปปักที่บริเวณด้านหน้าทางเข้าเรือนจำนะคะ แล้วก็มีการโปรยเหรียญด้วยนะคะขอที่ขอทางเจ้าที่เจ้าทางนะคะแล้วก็คาดว่าคงจะมีการเชิญดวงวิญญาณกันแล้วล่ะค่ะเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นี้มีพระท่านเดินออกมาด้วยนะคะหนึ่งรูปนะคะคงจะเป็นการเข้าไปเพื่อประกอบพิธีทางศาสนานะคะ